กับข้าววันนี้ครับพี่น้องมี กระเพาะหมูเนาะผัดคะน้า นะครับ แล้วก็ ไก่ผัดคะน้านะครับเนาะ ผัดใส่คะน้าแล้วก็ ใส่ใบกะเพราไปด้วยนิดนึงกินแล้วเนาะพี่ๆเพื่อนๆเนาะวันนี้บินเดียวครับ สวัสดีครับชลคนบ้านดอย channel นะครับ วันนี้มากินข้าวเช้ากันครับพี่น้อง วันนี้ก็ มีผัดกะเพรา คะน้าเนาะผัดคะน้า ใส่ กระเพาะหมูนะครับ ใส่กระเพาะหมูแล้วก็ตอนนี้ก็ผัดไก่ใส่คะน้าแล้วก็ใส่ใบกะเพราด้วยนะครับเนาะ นะครับมากินด้วยกัน หิวข้าวแห้งพี่น้องเลย ผัดไก่คะน้านะครับ แล้วก็ใส่ใบกะเพรานิดนึง แซ่บพี่น้องแซ่บ เสื้อจะเลอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเสื้อทำงาน นะครับ ตอนนี้แม่บ้านก็ผัด กระเพาะหมูเนาะกระเพาะหมูใส่ คะน้าใส่ใบกะเพราแซ่บเพื่อกันครับพี่น้องลองเฮ็ดมึงเด้อเมนูใหม่ๆแปลกๆ แต่จะออกเหนียวๆนิดนึงเพราะกระเพาะหมูเหนียวๆเนาะ ลมแรงมากพี่น้องเอ้ย ไม่ได้กินผู้เดียวเนาะพี่น้อง ไม่มีคนครบแล้ว ผัดไก่ใส่คะน้าครับผม คือไม่ได้ซื้อมา แต่ชิ้นเนื้อไก่เนาะพอดีมีกระดูกมีอะไรติดมาด้วยเนาะ ผัดรวมเลยนะครับ กินผู้เดียวก็แซ่บตัวพี่น้องเลย แต่ว่ากินข้าวผู้เดียวบ่แซ่บแซ่บครับ <laughs> วันนี้เปลี่ยน แนวมากิน ประเภทผัดๆบ้างนะครับ เพราะว่ากินแต่ อาหารอีสานโดนแล้วนะครับเปลี่ยนแนวมากินอาหารจานเดียวเนาะ พวกผัดๆบ้างนะครับ กระเพาะหมูจะเหนียวนิดนึงนะพี่น้อง จะเหนียว เคี้ยวยากนิดนึง คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บ ยำยากพี่น้องเอ้ยกระเพาะหมูมันเหนียวเนาะ ก็สิยำแบบ สำหรับคลิปนี้ก็ชลคนบ้านดอย channel ก็ ขอลาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะดูแล้วก็ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีครับผม